แล้วน้องสำลักเนี่ยจะเป็นอันตรายอะไรยังไงไหมนะไม่ได้ส่งผลอันตรายอะไรอย่างไร ลูกอะล้างจมูกไปแล้วสำลักอะค่ะคือส่วนหนึ่งคือมันเป็นกลไกของร่างกายนะคะเพื่อที่ป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปทางหลอดลมว่าล้างจมูกแล้วลูกกินนมไหนสบายดีอาการปกติดีก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะเนาะล้างจมูกถ้าลูกโตมาหน่อยเนาะถ้าเราไม่อยากให้ลูกค่ะสำลักนะคะน้ำเกลืออะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำว่าให้คุณแม่ค่ะฝึกให้ลูกกลั้นหายใจนะคะหรือว่าออกเสียงอาแต่ว่าน้องเด็กบางคนคือเขาก็ยังกลั้นหายใจไม่เป็นคุณแม่ก็แบบว่าแม่แล้วเวลาที่ล้างจมูกให้ลูกอะแล้วลูกคือแบบไม่ได้ออกเสียงอาเป็นอะไรเงี้ยแล้วลูกก็มัวมีแต่ร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะเออมันจะอันตรายอะไรยังไงไหมนะคะเพราะลูกกลั้นหายใจไม่เป็นอะไรเงี้ยที่ลูกเราอะร้องไห้ใช่ปะมันก็คือจะเป็นกลไกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเวลาเด็กร้องไห้เนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะกลืนอะไรเข้าไปในหลอดลมได้นึกออกปะมันก็จะเป็นกลไกอย่างหนึ่งที่เหมือนเป็นการแบบเอ่อกลั้นหายใจนะคะเด็กเขาก็จะรู้เวลาที่แบบโอ๊ยแม่จะล้างจมูกให้เขาแล้วเขาก็จะร้องร้องร้องเวลาที่ล้างจมูกไปนะคะมันก็เป็นเหมือนการกั้นหายใจน้ำเกลือก็จะไหลเข้าอีกข้างนึงมาออกอีกข้างนึงนะคะเนาะล้างจมูกให้ลูกแล้วน้ำเกลือมันไหลนะคะลงไปในคอจะทำให้ลูกเนี่ยเป็นแบบปอดบวมปอดอักเสบติดเชื้ออะไรจะต้องบอกว่าเออก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าน้ำเกลือมันเป็นแค่ปริมาณนิดหน่อยนะคะแล้วมันก็เข้าไปไม่ได้ส่งผลให้ลูกเราแบบเป็นปอดบวมปอดอักเสบติดเชื้ออะไรใดๆนะ